มือหัด ยกอกปึ๊บ มือลง ถอดหมวก
ถวายพานพุ่มครับ ทองน้อยกราบหนึ่งครั้งให้ในมือครับ
พนมมือ มือลง
อีกเป็นเดียวครับ
มือหัด ยกอกปึ๊บ มือลง แต่ที่ดี
ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พลตรีบุรินทร์ นายวุฒิศักดิ์ ปฐมศาสตร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ กระทรวงแรงงาน
ร้อยโทอานนท์เชิดสันเทียสังกัดหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการจิตวิทยา ร้อยตรีสุทธิพรสุภาการสังกัด
เห็นว่าท่านสมควรได้รับการยกย่องสรรเสริญ จึงแต่งตั้งให้ท่านเป็นนักโดดร่มกิตติมศักดิ์ ของกองทัพบกในครั้งนี้ของหน่วยรบพิเศษและกองทัพบกจนมันเกิดผลดีต่อทางราชการที่ผ่านมานั้นเป็นนักโดดร่มกิตติมศักดิ์ ของกองทัพบกในครั้งนี้ และผมหวังว่าท่านจะได้ให้การส่งเสริม โดยเฉพาะในการพิทักษ์ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์